กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผมก็คลิปนี้นะครับเป็นงานด่วนอีกหนึ่งคลิปนะครับคือต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ย เพิ่งไฟแนนซ์เนี่ยวันนี้ที่ผมลงคลิปนะเป็นวันที่จะปล่อยรถคันนี้แล้วก็เมื่อวานอะไฟแนนซ์เพิ่งอนุมัติมานะครับก็ลูกค้าทำเป็นดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำวันเดียวไฟแนนซ์อนุมัติเลยนะครับอันนี้ก็คันนี้ก็เป็นอาชีพเกษตรกร นะครับก็ลูกค้าบอกว่า เซลต้น ผ่านแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้รับเลยอ้าวรถยังไม่ได้แต่งครับท่านเพราะว่าคือปกติต้องบอกงี้นะครับที่เวลาเซลล์เนี่ยเขาถามว่าลูกค้ารับรถวันไหนอะไรเงี้ยถ้าเราแจ้งล่วงหน้าได้อย่างน้อยนะน้อยที่สุดเลยหนึ่งวันจะดีมากเพราะว่า คือเขาจะได้มีเวลาเตรียมรถแต่งรถให้เรา นะครับมีใช่เพราะว่าเวลาที่เรามาเรารถปุ๊บมันจะได้รับรถดีแต่บางทีถ้ากระทันหันเนี่ยก็ลูกค้าอาจจะต้องรอนิดนึงสักประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าจะติดฟิล์มเสร็จอะไรพวกนี้นะอย่างอื่นมันไม่ยากครับมันยากแค่ตรงฟิล์มเพราะฟิล์มมันต้องรีดเพราะว่าถ้าไม่ปราณีตนิดนึงเนี่ยมันจะ ออกไปไม่ดีนะครับตัวฟิล์มอะนะ นะครับผมก็เมื่อเช้าผมมาแต่เช้าแล้วนี่ เตรียมผ้ามาเช็ดรถแล้วครับทุกๆท่านก็คือเมื่อเช้านะมาถึงปุ๊บผมก็ ไปอุ้ยผ้าร่วง เมื่อเช้ามาถึงก็ไปนี่ก่อนเลยฮะไป ล้างรถนะครับก็ล้างมาแล้วเรียบร้อยก็เหลือแค่มาเช็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วย พี่ปราโมทนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรฝ่ายที่ติดตั้งอุปกรณ์นะช่วยติดอุปกรณ์บางอย่างที่ผมติดได้นะครับผมแต่ฟิล์มผมทำไม่ได้นะโอเค นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้เป็นรุ่นอะไรที่ปล่อยด่วนนี่ครับก็คันวันนี้นะ นี่คันซ้ายนะที่ด่วนคันนู้นแต่งเสร็จมาก่อนแล้วนะคือถ้าสมมุติว่าเราแจ้งเริ่มมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกท่านก็คือแต่งเสร็จมาหมดแล้วเช้ามาก็แค่เช็ดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็ส่งมอบได้แต่คันนี้ดูนะครับผมให้ทุกท่านดูเนี่ยผมเพิ่งล้างมายังเปียกน้ำอยู่เลย <laughs> นะครับก็นี่เปล่าๆเลย ไม่มีอะไรเลยเพราะว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะครับก็ลูกค้าก็โอเครอได้เพราะว่าผมก็แจ้งลูกค้าบอกว่าผมนัดรับช่วงเที่ยงนะอะไรเงี้ยลูกค้าก็โอเคได้ อ่าก็คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส นะครับถ้าดูจากไฟท้ายก็รู้แล้วเพราะว่าเป็นไฟท้ายแบบ multi reflector นี่ เห็นไหมนี่ ตัวรถนะก็อันนี้เดี๋ยวผมติดครอบมือเปิดจานรองมือเปิดให้ลูกค้าอีกนะครับแล้วก็พี่ปราโมทจะมาติดฟิล์มให้นี่ นี่ตอนนี้อะไรแต่งเตรียมไว้หมดแล้วนี่ นี่เห็นไหมเต็มเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็น Cab Four นะครับ มีโลโก้ Cab Four อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าก็ตัวนี้ถ้าเป็นตัว S เนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับเป็นไฟหน้าตัวเขาเรียกอ่าพูดง่ายๆคือไฟหน้าธรรมดา แต่ถ้าเกิดเรียกชื่อเป็นทางการก็คือไอตัวไฟหน้า multi-reflector นั่นแหละครับ กระจังหน้าเป็นสีเทานะครับ ส่วนนี่ถ้าเป็น X Series ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระจังหน้าสีดำได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มานะครับ นี่เป็นไง แต่เดิมๆจริงๆมันก็โอเคนะ เพราะว่ามีระบบพวกระบบไฟฟ้าแบบพวกอะไรล่ะ เนี่ยคือกระจกมองข้างมันปรับไฟฟ้าได้หมดแล้วไงครับ รถทุกรุ่นตอนนี้นะตอนเดียวก็ได้นะครับทุกๆท่าน แล้วก็คือถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องออปชันอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมให้ดูนะ คือด้านหลังความกว้างด้านหลังอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากด้านหน้านะครับ มันก็กว้างเท่าๆกันแหละนะนี่แผงประตูก็มีวัสดุบุนุ่มเท้าแขนนะครับ ถ้าท่านใดแบบว่าออกตัวนี้ไปผมแนะนำนะ อาจจะไปหุ้มหนังตรงนี้อีกหน่อยเพราะว่ากันเหงื่อจากพวกแขนนะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เราสัมผัสเยอะมากนะครับ แล้วมันจะได้ลดกลิ่นอับตรงนี้ด้วยนะครับ พอเป็นหนังนี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเป็นไงถ้าใครเอาไปแต่งนี่หล่อเลยนะตัว S แล้วก็เป็นรุ่นที่อ่าประหยัดด้วย ซื้อเงินผ่อนก็ถูกอ่ะซื้อผ่อนถูก ซื้อเงินสดก็ซื้อในราคาที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวผมติดจานรองมือเปิดให้ดู <laughs> นี่ทำเป็นอยู่แค่นี้ยังจะโชว์อีก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวนะผมหาที่วางโทรศัพท์ก่อน เอางั้นเลยเนี่ยคือแบบเราต้องใช้ผ้าที่มันแบบว่ามันสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ผ้าผมเพิ่งแกะมาจากถุงใหม่ๆเลยนะอันนี้พอดีอ่าเขาบอกว่าปีใหม่เซลล์ต้นอยากได้อะไรผมบอกว่าไม่อยากได้อะไรนอกจากผ้าเช็ดรถเพราะว่าเป็นสิ่งที่หายบ่อยมากนะครับ <laughs> ดับแรกครับทุกท่านถ้าซื้อไปติดเองเช็ดก่อนเลย นี่แล้วมันก็จะมีไอตัวจานรองมือเปิดนี้มันจะเป็นกาวสองหน้านะครับ แกะกาวสองหน้าออก ผมติดให้ดู ก็ดันไว้นะครับ ดันรถเบาๆนะ ง้างออกมาปุ๊บ ก็ลวงไปด้านหน้าแบบนี้ นี่ อ่ะก็ยกนิดหนึ่งให้มันกันหนีบครับ แล้วก็ก่อนจะลงก็ดูให้มันลงร่องก่อนนะครับ นี่ คันนี้เนี่ยผมติดให้ทั้งตัวจานรองแล้วก็ตัวครอบมือเปิดเลยนะ นี่เห็นไหมปึ๊บเนี่ยมันก็จะแนบทุกส่วนนะครับ ดูให้มันพอดีด้านหน้าด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดด้านหลังให้ดูอีกอันหนึ่งชึบ นี่ก็ทำไว้เหมือนเดิมนะครับ ดันไว้ ลวงเอาข้างหน้าแหย่เข้ามาก่อนครับ ปึ๊บ ง่ายๆครับง่ายๆบอกเลย แต่ต้องติดดีๆนะ ไม่งั้นถ้าติดไม่ดีมันไม่แนบกันทุกส่วนนะแล้วมันจะหลุดง่ายนะครับคือบางทีแบบว่าเราเรารีบติดใช่ไหมข้างหลังอ่ะมันติดแต่ข้างหน้ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่แนบสนิทนะครับมันจะกดแล้วดังดึ๊บดึ๊บดึ๊บอย่างเงี้ยคือ <laughs> นั่นคือมันติดไม่แน่นนะเดี๋ยวหลุดนะครับต้องติดดีๆเดี๋ยวค่อยรีดก็ได้ นะครับแล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นชุดตัว ตัวครอบมือเปิด นี่เป็นชุดครอบมือเปิดนะ ผมติดให้ดู เหมือนเดิมครับดูระยะให้มันได้ก่อนพอดีก่อน ฟึบ นี่ เดี๋ยวค่อยรีด เดี๋ยวใช้ผ้ากดเพราะว่าใช้มือเดี๋ยวมันจะเจ็บ นี่แล้วก็ เวลาซื้อมือเปิดนะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับ เวลาซื้อมือเปิดพวกนี้ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เราต้องดูอันที่มันมีรูกุญแจนะ เพราะว่าอย่างเราต้องดูรถเรานะว่ารถเราคือถ้าเป็นสมมุติปี สองพันยี่สิบ ลงไปอย่างเช่นปี สองพันสิบเก้า อะครับบางทีรูมือเปิดมันมีแค่ฝั่งข้างฝั่งคนขับในบางรุ่นอย่างเดียวก็มีนะต้องดูซื้อให้ถูกนะครับเพราะว่าบางรุ่นซื้อมาแล้วไม่มีรูฝั่งคนนั่ง นี่ก็ติดไป ง่ายๆ นี่ข้างหลัง ชึบ อุ้ย ผิดปะเนี่ยเอามาผิด นี่เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ ติดเสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ผ้ากดอีกนะเพราะว่าถ้าใช้มือเหมือนมือมันจะฝืดอย่างนี้ไงเนี่ยมันจะฝืดแต่ถ้าใช้ผ้าเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่คือถ้าใช้ผ้ามันลื่นแล้วมันกดได้แรงกว่า นะครับเนี่ย เป็นไง เห็นไหมข้างหน้ามันก็จะลงร่องพอดี เนี่ยประมาณนี้ครับ นะ นี่แล้วก็ อันนี้พี่โมดเป็น เดี๋ยวผมให้ดูที่รีดฟิล์ม คือปกตินะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ปกติฟิล์มบานหน้าทุกท่าน เราจะตัดเลยทันทีไม่ได้ เอ้ย เราจะติดเลยทันทีไม่ได้ มันต้องรีดก่อน พี่โมดเพราะอะไรนะ มันถึงต้องรีดฟิล์มบานหน้าก่อน
เพราะว่า <clears throat> ไอตัว กระจกเนี่ยมันโค้ง
อ่า
พอมันโค้งปั๊บเนี่ย เวลาเราไปติดเนี่ย มันจะไม่แนบกระจกเราต้องเป่าให้มันแนบแนบกับกระจกใช่
ให้มันให้มันฟิล์มมันโค้งตามกระจก
ใช่
นี่นะครับ ก็เลยแต่ว่าดีตรงที่ว่ามีกระจกสำรองนะ เพราะว่าถ้าบางท่านที่ไม่มีกระจกสำรองครับ คือต้องไป ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปยืนเก้าอี้แล้วก็ เป่าบนหน้ารถ ซึ่งมันเมื่อยมาก เมื่อยมากนะ คือพี่โมดแกก็เลยทำไอ้ขาตั้งเหล็กอันเนี้ยขึ้นมานะครับ ทำขาตั้งเหล็กขึ้นมา แล้วก็พอดีเนี่ย มีลูกค้านะมา เขาเรียกว่าอะไรที่ศูนย์ผมอะมันรับเคลมประกันด้วยใช่ไหมล่ะ เวลาลูกค้ากระจกแตกอะไรพวกนี้ครับ เขาก็จะมาเคลมที่ศูนย์แล้วก็เปลี่ยน นะ เราก็เลยเอาอ่ากระจกบานที่แตกกันแหละ มามาวางตรงนี้แล้วก็รีดเอา ผมให้ดู บานนี้มันแตกตรงไหนวะ นี่ นี่นี่ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม คือแนะนำเลยนะครับ เวลาที่ขับรถอยู่ห่างๆรถสิบล้อไว้นะ เพราะว่าเวลาหินมันร่วงหรือมันกระเด็นเนี่ย มันกระเด็นขึ้นมาแบบทีเดียวแตกเลยนะ ยิ่งขับตามมาไวๆต้องระวัง นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเหลือติดพวกยางรองเท้า นะครับ แล้วก็ติดฟิล์ม แล้วก็พวก ผ้าคลุมรถอะไรให้ลูกค้าอีก แล้วก็เดี๋ยวต้องแก้ไขงานทำเอกสารให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่ง นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยพี่ปาโมดแต่งรถก่อน ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ